ชาโคกับ หนำเลี๊ยบนะครับ ตอนแรกก็ดูกล้าๆกลัวๆฮะ แต่ตอนนี้พอเริ่มชินปุ๊บ นี่เริ่มมีกระโดดเล่นแย่กัน <laughs> ฟัดกันอยู่ใน กล่องแล้วนะฮะ เริ่มเล่นกันเป็นครับ แล้วก็คงสนุกนะฮะ ได้กระโดดได้ปีนป่าย แต่โดย ลักษณะน้องเขาก็ไม่ได้ดูเป็นแมวเครียดอยู่แล้วฮะ อาจจะเพราะโดยเป็นแมวเด็กอยู่ด้วย ทำกันอยู่ในนั้นนะ เริ่มซ่าครับ พอเล่นพอชินสถานที่หน่อยก็เริ่มซ่าครับ